เคยไหม ที่คุณจะต้องเจอกับปัญหาเก่าๆ ซ้ำๆ ในการที่จะสร้างคอนเทนต์ หรือว่ารีวิวสินค้า โดยที่ไม่มีขาตั้งกล้อง คุณก็จะมาทำแบบเดิมๆ ซ้ำๆ ยังไง ถือเอานี่ นี่ ถือแบบนี้นี่ คุณก็จะเจอปัญหา ภาพไม่นิ่ง ภาพจะสั่น เหมือนที่เป็นอยู่ตอนนี้ ปัญหาของคุณจะหมดไป เมื่อคุณมีขาตั้งกล้อง ใช่ ถ้ามีขาตั้งกล้อง ปัญหาก็จะหมด จิ้มที่ตะกร้านะครับ แล้วปัญหาของคุณจะหมดไป ขาตั้งกล้องอะไรวะ ฮะ ขาตั้งกล้องอีหยัง เออ เดี๋ยวกลับมารีวิวให้ดูใหม่นะครับ ว่าขาตั้งกล้องอะไร อย่าลืมจิ้มลิงก์ จิ้มตะกร้าได้เลยนะครับ ไปแล้ว